สำหรับประเด็นสาระที่เราจะนำเสนอจากนี้ไปนะครับ เราอยู่ในช่วงของ สงกรานต์ปีใหม่ของ คนไทยเรา ประเด็นที่ผมอยากจะนำเรียนก็คงขอโอกาสนำเสนอมุมมองในของส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับทุเรียน คือประเด็นคำถามจากพี่น้องเกษตรกรเป็น จำนวนมากและก็หลากหลายในประเด็นคำถามส่วนใหญ่แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องคุณภาพของทุเรียน ทุเรียนปัญหาทุเรียนอ่อนปัญหาการเก็บเกี่ยวแล้วก็ปัญหาด้านการตลาดโดยเฉพาะในด้านของสถานการณ์ด้านราคา หลายท่านครับก็ตั้งความหวังไว้ตามกระแสที่เป็นกระแสในช่วงต้นฤดูกาลว่าเราชาวสวนอาจจะต้องได้รับราคาอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่ง ผมก็ต้องขออนุญาตนำเรียนว่าสิ่งที่จะพูดคุยนั้นจะเป็นไปตามลำดับ เราก็คงจะคุยในประเด็นเรื่องของปัญหาใหญ่ก่อนนะครับ คือไม่เคยพูดเรื่องนี้เลย ก็คือเรื่องของการตลาด หลังจากนั้นก็จะไปตอบเป็นประเด็นแต่ละเรื่องเกี่ยวกับ คุณภาพขนาดน้ำหนัก อย่างกรณีคำถามเช่น ทำไมทุเรียนในต้นเนี่ยอายุมันได้แต่มันตัดไม่ได้พอตัดไปแล้วเปอร์เซ็นต์แป้งได้สีไม่ได้หรือเอ่อ ปรากฏว่าการพัฒนาการเจริญเติบโตมันหยุดชะงักบางทีก็มีอาการหนามแตกบางทีก็เปลือกแตกคือล้วนแต่เป็นประเด็นปัญหาซึ่งผมก็จะไล่เป็นลำดับไป แต่สำหรับในเช้าวันนี้ก็คงนำเอาประเด็นในเรื่องของการตลาดและรายได้ พี่น้องเกษตรกรครับ ในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยก็มีบรรดาสื่อโซเชียลบรรดานักวิชาการนักวิเคราะห์ต่างๆก็ได้ออกมาแล้วนะครับว่าเราชาวสวนนั้น จะต้องได้รับราคาที่ไม่ต่ำกว่าสองร้อยบาทเป็นการสร้าง ราคาเป็นกระแสเป็นการสร้าง บางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นข้อมูลชี้นำเราก็หวังว่าเราจะได้อย่างนั้นเพราะถึงเวลาจริงๆแล้วมันไม่ใช่ นี่เป็นเรื่องธรรมดาหรือเป็นเรื่องธรรมชาติของการตลาดของทุเรียนซึ่งเราอยู่ตรงนี้มา สี่สิบห้าสิบ ปีเราก็ทราบดีอยู่แล้ว ประเด็นที่เป็นกระแสมากที่สุดในช่วงนี้ก็คงเป็นเรื่องของ ปัญหาที่ทำให้ราคาของทุเรียนนั้นอ่อนตัวลง ตามที่มีได้การกล่าวขานไม่ว่าจะเป็นชาวสวนพูดกันเองบรรดา สื่อโซเชียลหรือว่าจะเป็นผู้ตัดหรือบรรดาลง อาจจะเป็นกรณีเช่นทุเรียนอ่อน ทุเรียนเวียดนามทุเรียนที่โน่นทุเรียนที่นี่ เป็นประเด็นตรงนั้น แต่ความจริงแล้วถามว่าใช่หรือไม่มันไม่มีใครตอบได้ครับ คือถ้าเราจะพูดถึงทุเรียนอ่อน จริงๆแล้วทุเรียนอ่อนเหล่านั้นก็ไปอยู่โรงทำไอติมหมดเขาก็ซื้อกิโลละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท ถ้ากรณีที่เป็นความผิดพลาด นั่นหมายความว่าทุเรียนเหล่านั้นอ่อนจริงก็จะถูกคัดออกและไปขายโรงไอติมหรือเอาเนื้อไปทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็ไม่ได้หลุดรอดไป แต่ไม่มีใครบอกเลยนะครับว่าตลาดปลายทางเนี่ยเขามี ทุเรียนมาแข่งขัน กรณีที่ บางท่านอาจจะไปโทษว่าทุเรียนมาจากจังหวัดนี้ผมก็เรียนว่าคงไม่ใช่หรอกครับ บางท่านก็บอกว่าโทษมาจากประเทศนี้ อย่างกรณีของเวียดนามเองเนี่ย ต้องยอมรับนะครับว่ารุ่นธรรมชาติของเขารุ่นนี้ไม่มีนะครับแต่เนื่องจากเราเนี่ยแหละคนไทยเราเนี่ยไปแนะนำไปรับจ้างไปสอนเขาให้ทำสารก็อาจจะมีบ้าง แต่เมื่อช่วงที่ผ่านมาเขาก็เสียหายพอสมควรทีเดียวกับภัยธรรมชาติก็ต้องตอบได้ว่าก็ไม่มีอีก เพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็น ต่อมา ทำไมราคามันอ่อนลงมาก จริงๆแล้วถ้าถามว่าในส่วนตัวผมก็ว่านี่คือเรื่องปกติครับ จากสองร้อยก็ลงมา เจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบซึ่งมันเป็นเรื่องที่ อ่าก็เรียกว่าเหมือนกับราคาเชิญชวนก่อน เพราะมันไม่มีของไม่มีสินค้าไม่มีปริมาณ จนกระทั่งจากสองร้อยเจ็ด แปด เก้าสิบก็ลงมาเหลือ สองร้อยสิบ บาทแล้วก็มาเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับทุเรียนหมอนทอง ก็เป็นไปตามกลไกการตลาดอันนี้คือในส่วนมุมมองผม เพราะปริมาณเริ่มเข้ามา ทีนี้สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรลองย้อนกลับไปดูครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความผิดพลาดเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากกรณีทุเรียน ที่ผมได้อธิบายมาตลอดนะครับว่าปีนี้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือ การตัดข้ามรุ่น เพราะว่าทุเรียนไม่ได้มีสามรุ่นนะครับธรรมชาติเนี่ยทุเรียนมีถึงห้ารุ่นใหญ่ เป็นห้ารุ่นที่ซ้อนกันอยู่และในแต่ละรุ่นเนี่ยไม่ได้ต่างกันยี่สิบวัน ต่างกันแค่สิบวันเจ็ดวันสิบวันเท่านั้น เราลองมาดูตัวเลขที่ผมเคยย้อน นำเรียนไว้และก็ยกตัวอย่าง ทุเรียนทุนทำสารรุ่นแรกเนี่ยบานอยู่ในช่วงไหนตั้งแต่ปลายพฤศจิกา นะครับ ปลายพฤศจิกายนเป็นกลุ่มทำสารที่บาน อันนั้นคือรุ่นที่หนึ่งซึ่งเก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว แล้วก็ได้รับราคาได้รับมูลค่าอย่างดี ไม่ว่าจะกระดุมชะนีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คือส่วนนี้หมดไปแล้ว ส่วนรุ่นที่สองนะครับบานเมื่อวันที่ยี่สิบห้า ธันวาคม ยี่สิบห้าธันวาคมมันมียี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ผมก็ตีว่ายี่สิบห้าพอนับไปห้าวัน รุ่นนี้ ถ้าเราถามว่าวันนี้ยังอยู่ไหมหมดไปแล้วครับ เก็บเกี่ยวไปแล้ว ประเด็นท่านก็จะบอกเอ้าถ้าอย่างนั้นก็ตัดทุเรียนอ่อนสิคงไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าในช่วงที่เก็บเกี่ยวนั้นยังมีการตรวจนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งราชการก็ยังควบคุมอยู่และอีกอย่างหนึ่งที่ผมนำเรียนคือทุเรียนชุดนี้มีปริมาณน้อย เพราะฉะนั้นทุเรียนที่มีปริมาณน้อยแค่อายุเพียงหนึ่งร้อยสิบสามวันก็มีความสามารถในการสุกแก่แล้วก็ส่งออกได้อันนี้มันเป็นเรื่องวิชาการ และเป็นเรื่องจริงที่มีงานวิจัยในส่วนตรงนี้ ก็เท่ากับว่าทุเรียนชุดที่สองก็หมดไป จากชุดที่สองที่บานอยู่วันที่ยี่สิบห้าธันวานะครับก็มาชุดที่สาม บานอยู่ในระหว่างวันที่ ห้า สิบ และสิบห้า ในสามรุ่นนี้พี่น้องสังเกตดูนะครับห้า มกรามีบาน สิบมกราก็มีบานและสิบห้ามกราคมก็มีบานโดยเฉพาะช่วงสิบถึงสิบห้ามกราคม ระหว่างวันที่ห้ากับสิบห้าเนี่ยต่างกันสิบวัน ถามว่าทุเรียนชุดนี้ ถ้าเราจะพูดถึงระบบการเก็บเกี่ยว ตามระบบที่ทางราชการได้กำหนดไว้คือเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หรือจะเอาโดยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันซึ่งผมไม่ยึดตัวเลขนี้นะครับก็ต้องขออธิบายว่าดูจากเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง ก็จะต้องเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงไหนหลังสงกรานต์นี้ แต่ปรากฏว่า เราลองมาดูว่าในช่วงก่อนสงกรานต์ มีการ ตัดเก็บเกี่ยวปิดตู้ทิ้งทวนเพราะบรรดาหลายๆโรงต้องเร่งปิดตู้ให้ได้ เพื่อที่จะหยุดพักอันเนื่องมาจากเขาก็รู้ว่าทุเรียนเนี่ยไม่มีจะเก็บเกี่ยวแล้ว ก็จะได้พักไปส่วนที่สองโรง ที่กำลังรอจะเปิดก็ยังเปิดไม่ได้ นะครับก็ต้องรออีก เท่ากับว่าทุเรียนชุดนี้เนี่ยจะเก็บเกี่ยวอยู่ในราวประมาณวันที่ยี่สิบเมษายนไปวันถึงวันที่ห้าพฤษภาคม ด้วยสภาวะของผลผลิตที่น้อยด้วยสภาพอากาศที่ร้อนแห้งแล้งด้วยการจัดการดูแล มันเป็นเหตุผลทั้งสิ้นที่จะทำให้ทุเรียนชุดนี้จะเป็นชุดใหญ่ ซึ่งหลายๆผู้ประกอบการที่เราเรียกว่าลงหรือผู้รวมๆเนี่ยก็มองประเด็นตรงนี้ว่าหลังสงกรานต์แล้วจะเป็นทุเรียนชุดใหญ่ นี่คือชุดที่ เรากำลังมองว่าจะมีทั้งปริมาณและก็จะมีทั้งคุณภาพ แต่หลังจากนี้ไป ถ้าเราลงมาไล่ดูนะครับพี่น้องเกษตรกรจำได้นะครับว่ายังเหลือทุเรียนอีกสองรุ่นในภาคตะวันออกเรา นั่นก็คือรุ่นที่บานอยู่ในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ก็จะบานอีกหนึ่งรุ่น ยังไม่หมดนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งรุ่น ที่บานอยู่ในช่วงเดือนมีนาคม ซึ่งชุดนี้เนี่ย บางพื้นที่เจอกับฝนตกหนัก บางพื้นที่ไปเจอกับสภาวะการแตกใบอ่อน บางพื้นที่ก็พอที่จะได้ผลผลิต แล้วก็มาเจอกับปัญหาการหลุดร่วง นี่คือจำนวนรุ่นทั้งหมด ที่เป็นรุ่นของภาคตะวันออกเรา ดังนั้น ถ้าเราจะสรุปให้เห็น ภาพว่า กรณีการหยุดในช่วงสงกรานต์นี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ จะทำให้สถานะทุกอย่างเนี่ยเข้าสู่สภาวะปกติ ลงหยุดซื้อทุเรียนหยุดตัด แล้วก็มานั่งทบทวนกันใหม่ กรณีที่มีการเปิดราคากัน อาจจะเป็นการเปิดราคาในลักษณะ ที่เราอาจจะเห็นภาพว่า ราคา เดิมเราคาดหวังว่า เราจะได้สองร้อยบาทตามกระแส ปัจจุบัน ซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นไปไม่ได้ ในความจริงนะครับ แต่ณเวลานี้เนี่ยมันก็เริ่มมีการนำเสนอเพราะว่าทุเรียนไม่ได้มีมากมายตามที่ตัวเลขของทางราชการได้ออกมาจริง จันทบุรี ห้าแสนตันเศษ ตราด หนึ่งแสนตัน ระยองแสนตันเศษรวมแล้ว แปดแสนตัน มันคงไม่ใช่อะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่จริงๆเนี่ย เท่ากับว่าราคาชุดหลังเปิดสงกรานต์นี้ ราคาน่าจะยังคง อยู่ในระดับที่ดีอยู่ เพราะไม่มีของแต่ในมุมกลับ ในมุมกลับกันถ้าเป็นตัวเลขตามที่ราชการออกมา ผมก็ต้องเรียนว่า ถ้าเป็นตามนั้น ราคาคงไม่ได้อยู่ที่ระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทตรงกลางหรอกครับ มันน่าจะต่ำกว่าตรงนี้ลงมาอีกอาจจะแค่ร้อยบาทเศษๆ อันนี้เป็นการมอง และก็คุยให้พี่น้องได้เห็นภาพว่า บางครั้ง ตัวเลขเนี่ยมีบทบาทมีความสำคัญในด้านยุทธศาสตร์ ในด้านการค้าการขายมาก จนบางครั้งผู้ที่เข้ามาทำการเก็บเกี่ยวมาดูทุเรียนในสวนก็มีคำแนะนำว่า เดี๋ยวราคามันจะดีขึ้นนะแขวนไว้ก่อน พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่หลักการที่จะใช้ได้ทุกสวนนะครับผมเรียนว่าความจริง เราจะต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่รุ่นดอกบาน ว่าอายุดอกบานก็เป็นอย่างไรต้องดูว่าสภาพใบหรือคุณภาพของใบของเรานั้น สามารถที่จะ ชะลอได้หรือไม่ และเทคนิคที่เราจะเข้ามาสู่กระบวนการจัดการเพื่อที่จะทำให้ทุเรียนของเรานั้นยืดอายุเก็บเกี่ยวออกไป ทุเรียนจะเก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบสามวันไปจนถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าวัน ความต่างตรงนี้ ไม่ใช่อยู่ที่ความคิด หรืออยู่ที่มุมมองอย่างเดียวมันต้องย้อนกลับไปดูพื้นฐาน ว่า อายุการบานของเรารุ่นไหนคุณภาพบาน ใบของเราเป็นอย่างไรแล้วเราสามารถที่จะลงปัจจัยได้หรือไม่ นั่นคือประเด็นที่จะต้องนำมาประกอบการพิจารณา ในด้านของการที่เราจะแขวนทุเรียนไว้เพื่อรอราคา เพราะการแขวนทุเรียนนั้นมันมีทั้งข้อดีมีทั้งข้อเสีย แต่ว่าข้อดีข้อเสียนั้นองค์ประกอบหลัก ลองมองในมุมหนึ่งครับว่า อย่างกรณีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเป็นทุเรียนชุดใหญ่ ที่บานอยู่ในวันที่สิบห้ามกรา เราจะแขวนได้หรือไม่ เพราะหลังจากที่บานชุดใหญ่สิบห้ามกราไปแล้วเนี่ย ผลผลิต ก็จะน้อยลง ชุดที่บานก็จะมีการเว้นช่วง ราคาทุเรียนก็จะต้องดีขึ้น ก็ขอโอกาสตอบตรงนี้เลยนะครับในประเด็นที่ได้ได้สอบถามมาท่านต้องย้อนข้อมูลไปครับ ว่าณเวลานี้ ผลทุเรียนของท่านน่าจะเกือบเต็มร่างแล้ว คุณภาพใบเป็นอย่างไร จำนวนผลต่อต้นเป็นอย่างไร มันมีหลักการสำคัญที่ท่านจะต้องนำมาพิจารณาถ้าคุณภาพของใบเราไม่ดีพอหรืออยู่ในระดับปานกลางเราให้เขาเก็บเกี่ยวสุกแก่ตาม อายุไขตาม การเจริญเติบโตตามการพัฒนาเขาดีกว่าครับ ไม่เช่นนั้น เราก็จะเป็นการลงทุนแต่ไม่ได้ประโยชน์และสภาพต้นก็จะทรุดโทรม ส่วนถ้าเรามีทุเรียนที่ดอกบานเริ่มตั้งแต่สิบห้ามกราไปถึงยี่สิบมกราคม รุ่นถ้าเป็นดอกบานรุ่นนี้ เราสามารถที่จะ ทำได้ นั่นหมายความว่าผลผลิตของเรา อาจจะมีปริมาณมากที่ผ่านมาทุเรียนเราแตกใบอ่อนแล้วใบอ่อนไม่เสียหายนะครับก็ถือว่ามีการพัฒนาใบในระดับหนึ่งอาจจะยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ถ้าเป็นกรณีเช่นนี้เนี่ยเราสามารถที่จะยืดออกไปได้ สิ่งที่จะเป็นตัว หลักคิดตัดสินใจนั้นก็คืออายุวันที่ดอกบานคุณภาพของใบปริมาณของผล เราจำได้นะครับผลผลิตมากการสุกแก่จะช้าผลผลิตน้อยการสุกแก่จะเร็วนะครับ คุณภาพของใบถ้าออกดอกแล้วแตกใบอ่อนหลังจากติดผลแล้วแตกใบอ่อนอายุของการสุกแก่จะช้าออกไป เราก็สามารถที่จะนำมาประกอบการพิจารณาได้อันนี้เป็นประเด็นแรกเลยนะครับที่เราอยากจะย้ำ ส่วนในด้านของ สถานะ ราคา เราไม่สามารถที่จะนำเอาประเด็นตรงนี้มาตอบได้เพราะ ตัวเลขที่ออกมายังไม่ชัดเจนนะครับ ซึ่งจริงๆบางส่วนก็พอมีราคาอยู่แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เวลาเราจะนำเสนอมันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียคือมีเป็นทั้งผลบวกผลลบเพราะฉะนั้น ขอให้พี่น้องเกษตรกรติดตามรายการกันต่อไป เราอย่าไปพยากรณ์เพื่อเป็นการชี้นำดีกว่านะครับเพราะว่าหลายท่านยังตั้งความหวังไว้ว่า ชุดใหญ่ชุดนี้ หลังสงกรานต์ไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยเรายังหวังที่เราจะได้สองร้อยบาทอยู่ นี่เป็นประเด็น ส่วนกรณีที่ท่านได้รับข้อมูลจากผู้รวบรวมหรือผู้ตัดก็แล้วแต่นะครับว่าหลังจากนี้ไปวันที่สิบเจ็ดเนี่ย ราคาทุเรียนก็จะอ่อนตัวลงทุกวัน การคัดก็จะมากขึ้นอันนี้มันเป็นเรื่องปกติครับคือพอทุเรียนมีให้มาก เขาก็จะ ทำการคัดมากขึ้นเพื่อเอาส่วนที่ดีที่สุด หรือเพื่อจะเป็นเทคนิคในด้านการที่อาจจะทำให้ราคานั้นอ่อนตัวลงก็เป็นนกลไกอยู่ดี แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย ลงที่ยังไม่ได้เปิดตัวก็จะต้องเร่งเปิดตัวขึ้นมา ลงที่ยังไม่ได้ทำการรับซื้อก็จะต้องเปิดทำการรับซื้อเพราะฉะนั้นกระบวนการแข่งขันในด้านความต้องการเนี่ยมันยังมีอยู่มากพอที่จะอาจจะไปกลบเกลื่อนไอ้ฐานข้อมูลตรงนี้ได้นะครับว่า สิบเจ็ด เมษายนเป็นต้นไป การคัดก็จะมากขึ้นราคาก็จะอ่อนขึ้นอ่อนตัวลงนะครับแต่มันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปดังนั้นซึ่งเราก็อย่าไปวิตกกังวล ในกรณีตรงนี้เพียงแต่ว่าท่าน ในฐานะที่เราอาจจะต้องมีคู่ค้าเขาเรียกเป็น contact farming หมายถึงว่าถ้าเรามีลงที่เราได้ทำการเชื่อมโยงหรือทำการติดต่อซื้อขายกันแล้ว ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยท่านก็จะไม่ได้ไปรับไม่ได้เป็นการสนใจเพราะเขาก็ต้องการสินค้าเราก็ต้องการความถูกต้องยุติธรรม สรุปในช่วงท้ายสาระวันนี้คือปริมาณทุเรียนเราไม่ได้มีมากมายดังข้อมูลที่ออกมา การตลาดคู่แข่ง ก็ไม่ได้มีผลผลิตตามที่เป็นกระแส ด้านปัญหาทุเรียนอ่อน ปัญหาทุเรียนอ่อนก็ไปอยู่ที่โรงไอติมนะครับคือการตัดเนี่ยมันต้องมีความผิดพลาดมันก็ไปอยู่อยู่ ที่การแปรรูป ในด้านของเอ่อปริมาณชุดนี้ ไม่ได้มีมากมายดังที่ออกมา เพราะมันจะมีการบานอยู่สองรุ่นนะครับรุ่นที่อธิบายก็คือเอ่อ บาน ห้าถึงสิบ มกรา สิบถึงสิบห้า มกรา ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็จะบานอยู่ที่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ ประมาณวันที่ห้าถึงวันที่สิบ มันก็จะเป็นคนต่างรุ่นกัน เพราะฉะนั้น ในจำนวนทุเรียนเหล่านี้เนี่ยทุกสวนพูดเหมือนกันและก็ตรงกันนะครับว่าปริมาณไม่ได้มาก เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็อาจจะทำให้กระแสที่ออกมาที่ทำให้ พี่น้องเกษตรกรเห็นภาพที่มันค่อนข้างจะเป็นภาพที่ติดลบ ก็อาจจะกลายเป็นบวกขึ้นมาได้ ก็คงต้องย้ำในช่วงท้ายรายการนะครับว่ารายการพิเศษจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรเดือนเมษายนนี้มีรายการแล้วเปิดรับสิทธิ์ได้ที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาขนาด ห้า ลิตรแถม หนึ่ง ลิตร ยี่สิบ ลิตรแถม ห้า ลิตร สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ